สวัสดีค่ะเด็กๆ ชั่วโมงนี้วิชาภาษาไทยแล้วนะคะ เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันค่ะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ครูขอทบทวนจากครั้งที่แล้วก่อนนะคะ เด็กๆก็ทำแบบฝึกหัดไปนะคะ มาตรากอกานะคะ ที่สอนไปครั้งที่แล้วนะคะ หลายคนก็เก่งมากทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้องนะคะ มาตรากอกาเป็นมาตราจากแปดมาตรา มาตรากอกาก็จะเป็นมาตราที่เก้านะคะ ไม่มีตัวสะกด มาตรากอกานี้ง่าย ๆนะคะ เด็กๆ แล้วเด็กๆก็ร้องเพลงได้หลายคนแล้วนะคะปาโลมามาลาจระเข้ใช่ไหมคะ ที่เด็กๆร้อง อันนี้คือมาตรากอกาง่าย ๆนะคะ ส่วนมาตราตัวสะกดแปดมาตรานะคะ ในชั่วโมงนี้ครูก็จะพูดถึงมาตราตัวสะกดที่แบบตรงมาตรานะคะ เพราะมาตราตัวสะกดมันจะแบ่งออกเป็นไม่ตรงมาตรา แล้วก็ตรงมาตรานะคะ ไม่ตรงสี่แม่จากแปดแม่แบ่งเป็นสี่แม่ ก็จะเหลืออีกสี่แม่ สี่แม่นี้ก็คือตรงมาตรา มาตราตัวสะกดที่ตรงมาตรานะคะ เช่น แม่กลมนะคะ แม่กลมก็มีมอม้าเพียงตัวเดียว เช่นคำว่าเงางาม ดูมอม้านะคะ งาม มีมอม้าเพียงตัวเดียวนะคะ แล้วก็ บอแหวนนะคะเป็นแม่โกแม่โกคือบอแหวน เช่นคำว่านิ้วนะคะ นิ้วมีวอแหวนเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะ เด็กๆ อันนี้ง่ายๆ เด็กๆเคยเรียนแล้วนะคะ แล้วก็แม่เกย แม่เกยมียอยักษ์นะคะ ยอยักษ์เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว เช่นคำว่าขายนะคะ ค้าขายมียอยักษ์อยู่ข้างหลังนะคะ เด็กๆ แล้วก็ แม่ที่สี่นะคะ คือแม่กง แม่กงนี่คือมีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะ กางเกง ร้องไห้ มีงองูอยู่ข้างหลังนะคะ ร้องไห้ รองเท้านะคะ มีงองูเป็นตัวสะกด แม่กงอีกนะคะ เช่นคำว่ากระทงนะคะ กระทงมีงองู แล้วก็แตงโม มีคำว่าแตงนะคะ มาตราตัวสะกด สี่มาตรานี้คือมาตราตัวสะกดที่ตรงมาตรานะคะ ไม่มีตัวอื่นมาร่วมด้วย แล้วก็ไม่ยากด้วยนะคะ เวลาเด็กๆเจอมอม้าก็แม่กงเลยนะคะ เจอบอแหวนก็ แม่เกล ยอยักษ์แม่เกยนะคะ แล้วก็แม่กง นะคะหลังจากที่เด็กๆฟังครูบ้าอธิบายไปแล้วนะคะ เด็กๆหยิบภาษาไทยเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เล่มที่เป็นแบบฝึกหัดค่ะ แล้วก็เด็กๆเปิดไปที่หน้าสิบสี่นะคะ หน้าสิบสี่เขาให้นักเรียน สังเกตคำชื่อภาพนะคะ ที่เขากำหนดให้นะคะ ในช่องสี่เหลี่ยม เอาชื่อมันนะคะ เอาคำของมันเนี่ยนะคะ ไปใส่ให้ตรงกับรูปภาพนะคะ แล้วก็สังเกตด้วยว่ามันเป็นมาตราอะไรนะคะ ให้เด็กๆทำหน้านี้นะคะ เช่นคำว่าเกี่ยวข้าว เด็กๆก็มองหาดูนะคะ เกี่ยวข้าวอยู่ไหนนะ อ้าว นี่เกี่ยวข้าว พอเด็กๆเจอคำว่าเกี่ยวข้าวแล้วเด็กๆก็เอาคำว่าเกี่ยวข้าวมาใส่ ชมรม ชมรมเป็นมาตราอะไร เด็กๆต้องดูที่มอมาด้วยนะคะ เอาชมรมอยู่ไหนนะ ชมรม เด็กๆก็มองดูแล้วก็เอาไปใส่นะคะ แล้วก็สังเกตคำที่อยู่ข้างหลังด้วยนะคะ อันนี้คือหน้าสิบสี่ ต่อไปเด็กๆมาดูหน้านี้นะคะ หน้านี้เขาให้เด็กๆทำอะไรคะ เขาให้เอาคำในแต่ละกลุ่มที่มีสิ่งใดที่เหมือนกันเอามาใส่นะคะ คำที่นักเรียนจัดกลุ่มไว้นะคะ ในข้อสองนักเรียนก็จัดกลุ่มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เอามาใส่ว่านี่คืออะไรนะคะ เป็นอะไรคะ เป็นกุ้งนะคะ เป็นดาว เป็นกล้วยนะคะ นะคะ แต่ละอย่างนะคะ นักเรียนก็เอามาใส่ดูว่าประเภทของกล้วยมีอะไรบ้างนะคะ ตรงส้มมีอะไรบ้างนะคะ ตรงกุ้งมีอะไรบ้างนะคะ ที่เขาจัดหมวดหมู่ไว้ให้แล้ว ตรงดาวมีอะไรบ้าง เด็กๆก็เอามาใส่นะคะ พอท้ายชั่วโมงนะคะ หลังจากเด็กๆทำหน้าสิบสี่แล้ว เด็กๆก็มาทำหน้าสิบห้าเหมือน mind map นะคะ mind map อันนี้ก็คือแต่ละกลุ่มเนี่ยให้เด็กๆเอามาตราตัวสะกดที่ครูป้าพูดไปในสี่มาตราเนี้ยนะคะ ให้เด็กๆเอามาใส่ตรงกลาง เด็กๆก็จะต้องเขียนว่า ตรงกลางเนี้ยนะคะ เด็กๆต้องเขียนว่ามาตราตัวสะกดตรงมาตรา ให้เด็กๆเอาคำว่าตรงมาตรามาใส่ ตรงมาตรามีอะไรบ้างล่ะ มีสี่แม่ที่ครูป้าอธิบายไป เด็กๆก็เอาแม่กลม เด็กๆก็เขียนแม่กลม หนึ่งแม่กลมมาเขียนลง แม่กลม แม่เกย แม่โก แม่กงนะคะ ก็จะได้สี่มาตรานะคะ อันนี้ให้เด็กๆลองทำแล้วก็ระบายสีด้วยนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำแบบฝึกหัดนะคะ เติมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ฟังเพลงนะคะ ครูมีเพลงมาตราตัวสะกดทั้งแปดมาตราให้เด็กๆฟังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันชั่วโมงหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย